สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ในเกม The Quiet Man เด็กหนุ่มเดนเข้าไปขัดจังหวะการทะเลาะวิวาทระหว่างเพื่อนของเขาเท กับเด็กอันธพาลไอแซค ซึ่งส่งผลให้ลอเรน แม่ของเดนถูกยิง ตอนที่เทและไอแซคแย่งปืนกัน ไอแซคยอมรับผิดและถูกจับขณะที่เทหนีไป โรเบิร์ต บิดาของเขาที่เป็นตำรวจ โทษว่าการที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตเป็นความผิดของเดน เดนได้รับความบอบช้ำทางใจอย่างหนักจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้เขาสร้างอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า The Quiet Man หลายปีต่อมาเดนทำงานให้กับเท ซึ่งเปิดไนท์คลับและเป็นผู้นำกลุ่มมาเฟียอเมริกัน เทแสดงความกังวลเกี่ยวกับแฟนสาวของเขา นักร้องสาวคนงามนามลาล่า ซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับลอเรน เทได้รับจดหมายลึกลับที่ส่งถึงเธอโดยสตอกเกอร์ เมื่อเดนพาลาล่าไปที่ไนท์คลับ การแสดงของเธอถูกขัดขวางโดยการเข้าโจมตีจาก เอส โอ แอล สามสิบสาม แก๊งคู่แข่งที่นำโดยไอแซค สตอกเกอร์ที่สวมหน้ากากพรางตัวได้ลักพาตัวลาล่าไประหว่างชุลมุน บีมันนี่ลูกน้องของเทต้องการให้เดนโทรหาเทเกี่ยวกับสงครามแก๊ง แต่เดนจะบอกว่าจะตามหาลาล่าด้วยตัวเอง บีมันนี่ได้เพิกเฉยต่อคำของเดนและได้โทรหาเทอยู่ดี เดนตามหาลาล่าไปทั่วเมือง ซึ่งนำพาให้เขาไปยังเพนท์เฮาส์ของไอแซค ที่นั่น เดนได้ต่อสู้กับไอแซค เดนโยนเขาออกไปนอกหน้าต่างและช่วยชีวิตลาล่าเอาไว้ ขณะหนีออกจากอาคาร พวกเขาได้พบกับเท ซึ่งเชื่อว่าเดนนั้นเป็นสโตเกอร์ และพยายามหลอกให้เททำสงครามกับไอแซคด้วยความอิจฉา ลาล่าอธิบายให้เทฟังว่าเธอนั้นเป็นคนแกล้งลักพาตัวตัวเองไป แต่เทก็ไม่ยอมฟังและตัดสินใจจะฆ่าทั้งสองคน โรเบิร์ต ซึ่งในปัจจุบันเป็นนักสืบเอกชน ได้ปรากฏตัวและช่วยชีวิตพวกเขาทั้งสองคนเอาไว้ ขณะที่เดนและโรเบิร์ตไล่ตามเทไปที่สำนักงานของเขา เทก็ยิงโรเบิร์ต และพยายามอธิบายให้เดนฟังว่าการตายของลอเรนนั้นเป็นอุบัติเหตุ เทถูกลาล่าขัดจังหวะก่อนที่เขาจะได้ยิงเดน และเทก็ไล่ตามเธอขึ้นไปบนหลังคา โรเบิร์ตที่ได้รับบาดเจ็บสนับสนุนให้เดนสวมหน้ากากของชายเงียบ เพื่อช่วยลาร่าในฐานะชายผู้เงียบขรึม เดนเผชิญหน้ากับเทและคนของเขาหลังจากแพ้การชกกับเดน เทตัดสินใจยิงลาล่า แต่เดนเข้ามารับกระสุนแทนเธอ เดนได้รับบาดเจ็บ เดนฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยความสามารถที่เหนือธรรมชาติ และได้สังหารเท โรเบิร์ตได้สวมหน้ากากชายเงียบ และเปิดเผยว่าเขานั่นเองที่เป็นสโตเกอร์ และช่วยลาล่าลักพาตัวของเธอเองเพื่อจัดฉากให้เดนฆ่ากับไอแซค และเทเพื่อแก้แค้นให้กับลอเรน เดนและโรเบิร์ตจึงทะเลาะกัน ทั้งคู่ชกต่อยกันจนล้มลงไปทั้งคู่ ในตอนจบ เดนได้รับการปล่อยตัวออกมาจากคุก อันเป็นผลมาจากการกระทำของเขา และได้พบกับโรเบิร์ตที่พร้อมกับชดใช้สำหรับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น และนั่นก็เป็นตอนจบของชายผู้เงียบขรึม The Quiet Man จากการเล่าของผม Mao4K Gamer แล้วมารอลุ้นกัน ว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรเป็นเกมต่อไป